ป๊อกป๊อก บัลเล่บัลเล่เบนเมน
เกรซครับ
ว้าว เราปักมาตรงนี้เจอแน่นอน
กำลังเข้าโรงพยาบาล
มามามาหาพวกเราครับมาหาพวกเราเจอผมแล้วล่ะ อุ้ยเกือบโดน นิดเดียวจริงๆมาถึงก็ได้จุ๊บเลยเหรอนี่ช่างดีใจอะไรอย่างนี้
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
อืมเกือบ ปิมปิมเลย
ปิมปิมเลยปิมปิมเลย มีนกมองอยู่
อุ้ยอืม
โอ้
อืม
ไม่ทัน
นกเหลืองว่ะ
<laughs>
<laughs>
บินเก็บงานไหมล่ะตอนเนี้ย
ดึง ดึงอ่ะดึงไวจัง
หมดหมดแล้วหมวกหมดแล้ว
วึม วึม บิงดิไม่บิงเหรอสาว
แมว
เออ
แต่วืดนะครับจะโดนด้วยเลยแหละผมเข้าไม้ไม่ทัน เออ จ่ายบิง
ได้อยู่
ช่วยให้ไหม
ได้สามเครื่อง
สามเครื่อง
ใช่
โอเคอยู่ผมแล้วผมอะ กับของที่จ่ายไปแล้วนกตัวหนึ่ง
เครื่องเก่าด้วยอ๋อ ยังไม่ได้ปั่นเลย <laughs> หนูก็ปั่นมานิดนึงแล้วน่ะ
ไม่มีของเล่นเลยใครซื้อของเล่นให้หน่อยสิ
ซื้อยังไง
ซื้อยังไงอะ
มาแล้ว มาแล้วเนียนเนียนมีคนเนียนโอ้โหล้อม ล้อมแบบล้อม
อุ้ยชิบหายลืมดูเฟซบัตรไหลแล้วกู
เฟสสองได้นะครับพี่เบิร์ด เฮ้ย
อ้อ
คลิปแล้ว
น่าจะเอาบินไวมาน่าจะเอาบินไวดูจากเฟสที่ขึ้นไว
เออ เออหันไปทีแม่งเลือดไหลไปครึ่งค่อนหัวแล้วครึ่งค่อนตัว
อะไรพี่เบิร์ดผมมีไทย
เนี่ยเลือดไหลไวมากดูดิเลือดไหลโคตรไว
จะช่วยอย่างไรให้ทัน
อาจจะช่วยแล้วโดนตีสักหนึ่งรอบ
ไปวิวไปวิวไปวิว ไปวิว
เขาล้อมเขาล้อม สวยครับ แล้วผมก็ปักดาบต่อทันไหม
ไปเลย ถ้าไม่ไหวออกเลยไม่เป็นไร เขาจะพุ่งชน Phoopa
จงใช้ชีวิต โอ้ย โอ้ย skill กดขั้นสุดแล้ว
Phoopa วิ่งไล่ไหนวะเนี่ย วิ่งไปไหนผมหาไม่เจอโอเค
เฮ้ย อยู่อยู่โอ้โหอาจจะโดนน้ำโอ้ไม่รอด อยู่กลางไม้ครับพี่เบิร์ด อยู่กลางไม้ <laughs> ทันไหม พี่เบิร์ด แดะ
วิ่งสุดแล้ว
เออลายวิ่งไม่ดีเมื่อกี้โดนหอกล้อมมือ เราไม่มีไฟหลบน้ำด้วยไง อดเลย
เหลือเท่าไหร่หกสิบแปดโอเค
จุดสามได้ครับจุดสามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบาเมจเข้าเดี๋ยวบาเมจเข้านิ่ง
มาแล้ว
เอ้ยยังไม่เตรียมดีกว่ากูกดเลยไว้
เออ
ขอโทษบาเมจ ระวังโป๊ะนะเพื่อน
โบ
โอเคสวยเพื่อน
อุ้ยจังหวะสวยครับ
สวยสวยสวย perfect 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 เดี๋ยวเล่นในนี้เอา
เกือบเทเล อร์ ไล่บาเทนครับไล่บาเทนครับพี่เบิร์ด
เอ้ยไล่บาเมจไล่บาเมจ
เตรียมเตรียมเตรียม
บาเมจจะโดนโป๊ะน้ำนะ
ไปประตูเลยก็ได้ครับ เฮ้ยนี่ฟาดไปหนึ่งที
โอเคเขาสั่งจุด
เขาฟาดไม้ไปทีนึง
ไม่มีท่อตรงนี้ไม่มีท่อ
ท่อน่าจะอยู่
ลงพ่อแม่ ไม่ได้ดูด้วยพ่อแม่
ตัว L เรียบร้อยบิงเก็บงาน
อุ้ยบิงเลยเหรอ
ท่ออยู่ตัว L รับประกันไม่มีเทเลเสมอแน่นอน
เขาเพิ่งบิงไป อย่าไปช่วยจังเลย
<laughs>
อืม
บักหน้าเกชา
โอ้ อยู่กลางเลย
เอ่อ ตูเก่า
ฮันเตอร์เป็น แจ็คครับ อยู่ประตูสุสาน skin จำกัดซะด้วยแซกชุมแพ
แซกซุมแพ
<laughs>
ปึ๊ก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 
มาแล้ว
ไล่หมาแรง
ลูก้าบอกเครื่องนั้นล็อก
เฮ้ย
ปั่นไม่ได้
เฮ้ยอะไรไอ้หนุ่ม
<laughs>
ก็อาจจะยังนะ
มีการลากสายเกิดขึ้น
ก็ไม่คิดว่าจะไล่จริงอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไม่รู้
อ่าเหยียบเครื่องครับอ๋อไม่ใช่ลูก้าเปลี่ยนเครื่องเชื่อม
ไปทางเครื่องโง่อะ
ให้หนูอะ เอาเอาพ่อพ่อจะเอายังไงวะ
สวัสดีจีรนันเออเมื่อกี้ลืมหวัดดีน้องฟิกฟิกซี่หรือหวัดดี ที่เล่นบาเมกเกมที่แล้ว เอ้า มึงจะมา burn item กูบอกเนี่ย
<laughs> ให้ไอเทมหมดเนี่ยครับ
ไล่ใครปะ
ยังยังยังตามอยู่ยังตามอยู่
โอเคโอเคโอเค
พี่ก็ปาหมอกหน่อยเถอะ เออก็แค่นั้นน่ะ เออแต่อันนี้มันหนาไปพี่
รถไฟกำลังไปลงระบำเกชา
เออ ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้มันหนาไป เออ
เฮ้ย
เออมันบอกว่ามันหนาไป
ขอร้องอย่าให้ได้จุกขอร้องอย่าให้ได้จุกขอร้องอย่าให้ได้จุกครับ เดี๋ยวแม่เขามาหาผมอีกอะอย่างนั้น่
object มันหนาพี เอ้ย
ก็อาจจะยังนะ
ว้าวจูเก่งโอ้โหกำลังจะบอ
วายวาย
โอ้ย
กว่าจูเก่งแล้วโดน
วาย
ไม่ไหวละ
สำหรับบิงก็เทเลอร์ ผมก็นึกว่าแบบโอ้ยบิงพอดี
มาแล้วก่อนนะฮะ
มับ
อุ้ยโดนด้วย
พี่ปั่นกลางอยู่
ไอ้ไฟวิวนกผม
มันจบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เครื่องเพื่อนเจ็ดสิบเหรอครับ เดี๋ยวช่วย
โอเคครับยังไงก็จุดได้อยู่ ลูก้าส่งไฟมาครับ นั่นแหละฮะ อ้าวลูก้าส่งไฟมาผมไม่ได้ส่งไฟกลับโอเค เหมือนคุยกันอยู่อ่ะเหมือนคุยกันอยู่อะ
ไปลิงก์ไปเลยนะ
ไปให้
ช่วยได้เลยครับเพราะว่าติดท้ายจุดได้อยู่
แยก
เครื่องเตรียมครับ
ไล่หนิงระวังมาตีหมอกนะครับ เพื่อนรอประตูโรงเรียนละ บิงกลับมาแล้วมั้ง
ตั้งจุดได้นะครับเฮ้ย
จุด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 
โอ้ยเสียวเลยเอ้ยเกือบโดนอุ้ยมีสปินด้วยเห็นไหม สถานการณ์ยังไปไกล เราไม่มีอะดรีนาลีน
ประตูโรงเรียนได้สี่สิบครับ
แงะ
โรงเรียนห้าสิบ
อุ้ยเห็นผมอะผมจะแอบแซบซะหน่อย แซบไม่ได้ละ
ไล่ของหนูแล้วดิ
ไปเลย ไปประตู
ไปหาลูก้า
ลูก้า
มาไม่สุดกลัวโดนแซบ
เออ
ยู
ไม่เจอฮันเลยนะ
มีคนมาเล่นด้วยมันดีอย่างนี้จริงๆ